ทำท่าจะเปิดบอล เล่นบอลอย่างชาญฉลาดโยนบอลมา
แนะนำร้านบริการเกี่ยวกับเกม FC Online มีทั้ง ไลน์ และเพจ บริการครบวงจร ทั้งบริการซื้อขายทีมพร้อมเล่น M ล้วน ปั๊ม M ดึงนักเตะขายยาก และอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจ add ไลน์หรือสแกนบนหน้าจอได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม Poppulu และเกม FC Online นะครับผมวันนี้ผมเราจะมารีวิวนักเตะกันนะครับผมก็เป็นนักเตะที่ยืนอยู่นี้เลยนั่นคือ Didier Drogba นะครับผม ปี CU นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าว่าพลังของ Didier Drogba ปีนี้นี่คือโหดที่สุดเท่าที่เคยมี Drogba มาแล้วนะครับนะแล้วก็ถนัดสองเท้าด้วยน่าจะเป็นปีแรกเลยนะที่ถนัดสองเท้านะพลังคือน่าเล่นมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบ Drogba นั้นนี่คือตัวที่น่าเล่นที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม ถ้าไม่นับน่าจะเป็น Icon Moment ที่กำลังจะเข้ามาไม่รู้จะเข้ามาตอนไหนเหมือนกันนะ Icon Moment มาน่าจะเป็นสองเท้าเนาะแต่ตอนนี้ Icon Moment ยังไม่มาตัวนี้น่าเล่นกว่าเยอะเลยนะครับผมนะ ก็รูปร่างของ Drogba หน้าตาก็เป็นทรงกับพวกปี เอฟ เอ ปี ยู ที ปี ซี ซี อะไรเงี้ย คือปีหลังๆอะ เจ เอ็น เอ็ม อะมันจะเป็นทรงนี้หมดเลยเนาะ เป็นแบบว่าผมปาดไปข้างหลังแล้วก็มัดจุกอยู่ข้างหลังเล็กๆนะครับ แต่คือปีพวก ICON อะไรก่อนหน้าที่เคยมีอ่ะมันจะเป็นแบบผมมีแบบมาปล่อยๆมาข้างหลังแล้วคาดหัว นะครับประมาณนั้นเนาะก็ถือว่าเท่เลยทั้งสองแบบนะแบบนี้ก็เท่นะครับแบบนั้นก็เท่เท่หมดนะครับ Drogba ไอ้แมลงสาบนะครับผม Drogba โคตรเท่เลย นะหน้าตรงหน้าตาเท่มาก นะครับก็เดี๋ยวไปดูค่าพลังกันนะ Drogba CU โหดขนาดไหนไปดูกันปะ โอเคนะผมก็มาอยู่กันในหน้าตลาดแล้วนะ search ชื่อ Didier Drogba นะครับก็มีอยู่ประมาณสิบปีสิบกว่าปีนะครับประมาณนั้นเนาะ ก็ ปีที่เราจะมารีวิวนี่คือโหดที่สุดแล้วที่ Drogba เคยมีคือ ปี CU นะครับนี่เลย นะก็บวกหนึ่งก็อยู่ที่ stat หนึ่งร้อยสิบสี่นะบวกห้า stat หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เอส พี ยี่สิบเก้าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหนักแปดสิบแปดรูปร่างปกตินะถนัดสองเท้าปีแรกนะครับ ที่เคยมี Drogba นี่คือปีนี้ปีแรกเลยนะที่ถนัดสองเท้านะโคตรโหดนะครับ แล้วก็ดาวนี่พอบวกห้าแล้วก็ให้มาห้าดาวนะครับแล้วก็พลังแฝงมียิงไกล header แล้วก็ปอดนะ second wind ก็ถือว่าช่วยนะครับ เวลาเกมตามก็จะทำให้ความอึดเพิ่มขึ้นประมาณนั้นเนาะ ก็พลังคร่าวๆก็คือเรื่องความเร็ว speed ต้น Drogba มันไม่ใช่ตัวที่เร็วอยู่นะแต่มันเป็นตัวที่จบคมและยิงหนักนะครับแล้วพอได้สองเท้ามาด้วยก็ถือว่าน่าเล่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะเป็นตัวรอจบในกรอบประมาณนั้นนะครับแต่ก็ยิงไกลนอกกรอบได้นะเพราะมันเป็นตัวยิงไกลโกงอยู่แล้วเนาะ นะครับค่ายืนตำแหน่งจบสกอร์อะไรเด่นๆอยู่แล้วนะที่เหลือก็ ยิงโค้งมันก็น้อยเนาะมันเป็นตัวที่แบบจบในกรอบคุมบอลเลี้ยงบอลก็น้อยอะนะครับคือมันให้มันเลี้ยงไม่ได้อะมันให้มันแค่จบอย่างเดียวนะครับ สมดุลเยอะหน่อยนะมันเบียดได้นะครับมงบอลแข็งแกร่งเยอะนะครับเป็นตัวทื่อๆแต่ไม่ได้เร็วอ่ะดู stat ตอนเวลตัน full team นะ ก็จะร้อยยี่สิบเก้า up ดีๆหน่อยก็ร้อยสามสิบนะครับ สามสิบ สามเอ็ดได้อยู่เนาะแล้วก็เนี่ยปะจบสกอร์พลังยิงมงบอลเนี่ยมันจะเด่นที่ประมาณพวกนี้เลย นะครับคุมบอลเลี้ยงบอลน้อยมากร้อยยี่สิบอ่ะคือน้อยเลยนะครับแข็งแกร่งเยอะความเร็วก็ไม่ค่อยเยอะนะ วิ่งได้แต่ว่าอย่าอย่าให้มันลากนะครับให้มันจบในกรอบมากกว่าประมาณนั้นมี จับบอลได้หน้ากรอบก็ยิงไกลไปเลยอะไรเงี้ยคือให้มันจบสกอร์อย่างเดียวนะห้ามวิ่งห้ามอะไรเลยวิ่งไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เลี้ยงบอลมันน้อยด้วยเสียบอลง่าย นะครับ ก็คร่าวๆเนาะคุมควบคุมอารมณ์ก็ร้อยสามสิบเนาะดูดานร้อยสามสิบเนี่ยค่าแข็งแกร่งก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่นะ Drogba ปี CU นะครับก็ ราคาตอนนี้บวกหนึ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านเนาะบวกห้านะครับอยู่ที่ประมาณ หกแสน เจ็ดแสน ล้านนะครับประมาณนี้ Drogba CU นะครับ ก็เดี๋ยวเทียบกับ ปี เจ เอ็น เอ็ม แล้วกันนะพลังลดไปหนึ่ง แล้ว เจ เอ็น เอ็ม มันไม่สองเท้าเนี่ยปีนี้สองเท้าปะคือมันน่าเล่นความเร็วเท่ากันเลย แต่ว่า อันนี้ เจ เอ็น เอ็ม ได้จบมากกว่าหนึ่งแค่นั้นที่เหลืออันนี้ดีกว่านะเรื่องยิงไกลบอลเล่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ดีกว่าอีกอย่างคือสองเท้านี่แหละนะ ขนาดสองเท้านี่คือช่วยเยอะมากพลังแฝงก็ มียิงไกล header เหมือนกันแต่นี้ได้ปอดก็ถือว่าดูดีกว่านะครับ Drogba CU ก็ น่าสนใจเลยเป็นตัวท็อปเลยนะตอนนี้นะครับ เอาเรื่องอยู่เนาะค่าพลัง ดีกว่าเลยคือท็อปที่สุดแล้วเท่าที่เคยมี Drogba มานะครับสองเท้าด้วย เนาะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์การทำประตูของ Didier Drogba ปี CU กันนะครับ ว่าจะโคตรโหดโคตรโกงขนาดไหนจบสกอร์คมขนาดไหนนะครับในกรอบนะสองเท้า ไปดูกันปะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ Didier Drogba ปี CU กันนะครับผมนะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า Drogba นะเป็นตัวจบสกอร์ตัวหนึ่งนะไม่ใช่ตัวที่มีความเร็วมากและเลี้ยงบอลพิ้วขนาดนั้นนะครับนะ ก็ช็อตนี้มาที่ฟานันโฮครับขึ้นเกมมา แล้วเป็นตัวรอจบในกรอบอะ Drogba เนี่ยโซล่าปาดมาแล้วก็ Drogba ยืนรอแล้วก็โลซ้ายแต่ข้อดีของมันที่ดีขึ้นนะครับ Drogba ก็คือเท้าซ้ายที่จากสี่เป็นห้าและเรื่องจบสกอร์ในกรอบด้วยเท้าซ้ายก็จะดูดีขึ้นมากเลยนะครับ ตอนนี้มาที่เอสเซียงมาที่ลิฟลาเมนโต ย้อนมาที่เอสเซียงก่อน กุลิตแปะกันแล้วมาที่ Drogba แล้วก็ปั่นลูกนี้เข้าไปปะคือให้มันไม่มีพื้นที่จบ จับบอลหน้ากรอบกดยิงได้เลยอ่ะมันจบให้ได้นะมันคมมากเลยนะครับ ความคมคือมันดีเลยแต่แค่ห้ามให้มันวิ่งทะลุช่องแล้วก็ให้มันเลี้ยงไปเองอ่ะมัน มันทำไม่ได้นะมันไม่ค่อยคล่องเนี่ยตอนนี้ก็พอวิ่งได้บ้างนะครับพอ first touch อะไรได้บ้างแต่ว่าสุดท้ายก็คือแบบต้องเห็นปะ ต้องบังบอลบังอะไรไว้เพราะมันไม่ได้คล่องขนาดนั้นนะครับนะ Drogba เนี่ยพยายามลอง skill ลองอะไรแล้วมันก็พอ skill อะไรผ่านได้นะแต่ว่าโดยรวมมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับเนี่ยพอยึกยึกยักแต่มันก็ไม่ได้ดูคล่องเห็นปะเสียบอลแล้ว นะครับ นี่คือช็อตเมื่อกี้คือพยายามลองเลยว่าเอ้ยมันคล่องมันผิวเลี้ยงบอลอะไรดูดีไหมประมาณนั้นแต่สรุปคือไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่เรื่องการทำทางช่องนี่คือเห็นไหมทำดีอยู่นะ first touch มาตรงนี้ล็อกหนึ่งทียิงตรงนี้ติดเซฟแล้วก็ยังได้สามที่โจโคครับผมก็ถือว่า โอเคนะครับ หาพื้นที่ยิงได้ดีล็อกก็สวยแต่ว่าสุดท้ายติดเซฟนะแต่ก็ยังได้ซ้ำอยู่นะครับลูกนี้ Drogba แล้วช็อตต่อมาครับอีกฝั่งขึ้นเกมมา มาที่โตดักได้ที่โตมรินะครับมาที่บัลลัก โซลาแปะมาให้กุลิตหลุดเลยครับกุลิตครึ่งหนึ่งทีแล้วก็ปาดมาให้ Drogba เห็นปะตัวรอจบไปว่ารอชาร์จในกรอบ นะครับทำไงก็ได้ให้มันได้จบไปมาแล้วเมื่อกี้ยิงเท้าซ้ายนะส่วนมากยิงเท้าซ้ายเยอะซะด้วยนะ นะครับเท้าซ้ายคือดูดีขึ้นหลายเท่าเลยนะครับจากซ้ายสี่เนาะ นี่ซ้ายห้าคือคมขึ้นนะครับ เรื่องการจบในกรอบด้วยเท้าซ้ายนะครับ ตอนนี้เปิดมารับไม่ได้ครับคูตัว และช็อตสวนนะมาให้ Drogba แล้วเอสเซียงเห็นแล้วครับโซล่าหลุดมาข้างล่าง Drogba เข้าไปรอ โซล่ายึกยักยังไง พยายามหลอกตัวประกบหลบได้แล้วก็เปิดโค้งๆมาให้ Drogba หวดเลยครับผมเห็นปะเราต้องพยายามทำริมเส้นให้เปิดเข้าไปหามันให้ได้เว้ยมันจะรอจบอยู่ข้างในเว้ยแล้วคือถ้าได้จบก็คือเข้าอ่ะโอกาสเข้าสูงมากนะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็ไม่ต้องมงตีลังกาเข้าไปเลย Drogba สวยงาม นะครับช็อตนี้บัลลักลากขึ้นมาแทงให้ Drogba เนี่ยพยายามก็พยายามแทงเหมือนกันนะเอ้ยมันวิ่งดูดีไหมแต่เรื่องการหาช่องมันดูดีอยู่ช็อตนี้คึงสองทีแล้วโดนชนจุดโทษเลยครับผม นะ ช็อตวิ่งอ่ะก็คือพอวิ่งได้แต่ว่าพอไปถึงหน้าประตูมันก็ต้องพยายามจบเลยหรือไม่ก็ต้องถ้าไม่ได้ก็คือต้องส่งให้เพื่อนนะประมาณนั้นนะครับ แต่ช็อตนี้ก็ลองคึงดูแล้วได้จุดโทษนะครับลูกนี้ ก็รับหน้าที่สังหารก็เป็น Drogba อยู่แล้วนะครับตัวจบสกอร์ของเรา Drogba เลือกมุมซ้ายแล้วก็เรียบร้อยเหมือนจะไม่เหมือนจะโดนเซฟนะแต่ยังยิงเข้าอยู่นะ Drogba นะครับเรื่องยิงจุดโทษอะไรอย่างนี้จบสกอร์ดีอยู่แล้วนะครับผม ได้เรื่องได้เรื่อง เนี่ยเกือบเกือบจะเซฟได้นิดเดียว แล้วช็อตต่อมาครับเคลียร์บอลเริ่มครึ่งหลังมา ลิฟลาเมนโตมาให้โจโค โจโคดึงจังหวะให้เอเซียงมาที่บัลลัก แปะมาให้กุลิตแล้วแปะต่อมาที่โซล่าเปิดโค้งๆมาที่ Drogba พักหนึ่งทีแล้วบอลลั่นล็อกได้หนึ่งทีขึงอีกหนึ่งทีแล้วก็เข้าสายแปะเข้าอ่ะลูกเนี่ยปะ ข้อดีเห็นปะมันยิงเท้าซ้ายดีขึ้นมากนะครับสองเท้าอ่ะนะครับ ยิงเหมือนจะไม่ดีนะแต่ว่าบอลก็ปิ้นเข้าประตูเข้าไปลูกนี้นะเท้าซ้ายแต่ก็คือ ข้อดีของปีนี้คือได้จบเท้าอีกข้างหนึ่งที่ดีขึ้นนะจบได้สองเท้าเอาประมาณนั้นนะครับ มันก็จะดูแบบดูง่ายขึ้นหน่อยแล้วช็อตนี้ power shot ติดเซฟ ตาเลี่ยม power shot ได้นะ ตอนนี้โจโคเปิดมาก็เข้าหัว Drogba เรียบร้อยปะเรื่องมงเรื่องอะไรดีอยู่แล้วนะครับตัวใหญ่ เรื่องมงเรื่องความแข็งแกร่งอะไรเงี้ยเนาะดีอยู่แล้ว แต่ก็จะเสียตรงที่ความคล่องตัวเลี้ยงบอลก็จะน้อยหน่อยนะครับ ความเร็วก็กลางๆไม่ได้ดีอ่ะคือถ้าเทียบลูกูลูกูยังเร็วกว่านะถ้าการวิ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ วิ่งทะลุช่องลูกูดีกว่านะ ตัวใหญ่เหมือนกันเลย แต่ช็อตนี้จิ้มได้ครับเอเซียงมาที่ Drogba first touch ไปแล้วก็ชนไม่ล้มมันได้ความแข็งเบียดอยู่แล้วเบียดอีกทีก็ไม่เซครับแล้วก็หลุดมาแล้วก็ยิงเข้าไปครับผม Drogba ข้อดีคือความแข็งเห็นปะเบียดยังไงก็ไม่ล้มแต่คือนั่นแหละได้แค่วิ่งทื่อๆไปอะถ้าได้วิ่งนะครับวิ่งแล้วก็บังไว้ประมาณนั้นเพราะมันแข็งมากนะครับ Drogba ชนไม่ล้มอะชนแล้วแค่เซแต่ไม่ล้มนะครับโอ้โหก็เราเรื่อง ตอนนี้ฝั่งเคลียร์มาครับ แล้วยังไงจ่ายติดที่เอเซียง โซล่า มาที่เอเซียงมาที่โจโคครับแล้วเห็น Drogba วิ่งทำทางไปเสาสองโยโค้งโค้งเข้าซ้ายอีกแล้วครับผมนะเห็นปะ มันยิงซ้ายดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ Drogba นะมันจะทำพื้นที่รอจบในกรอบเลยแล้วคือถ้ามันได้จบอะเท้าไหนก็ได้นะครับสองเท้ายิงได้หมดนะครับข้อดีของปีนี้นะ CU อะไรช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วครับ Drogba ก็ขออนุญาต รับหน้าที่สังหารฟรีคิก นอกกรอบมันเป็นตัวยิงฟรีคิกดีเหมือนกันนะยิงตรงนี้มันไกลไปหน่อยนะตรงกลางประตู แล้วช็อตนี้ประตูเขายังไง เล่นสั้น Drogba ไปฉกมาได้ครับ ฉกมาก็ล็อกเข้าขวาปั่นโค้งเข้าเลยนะครับมุมเหมือนจะไม่มีนะโค้งเข้านะครับโอ้โห ความคมในกรอบคือดีมากนะครับประมาณนั้น นะก็สรุปคร่าวๆคือ Drogba ตัวเนี้ยนะครับ จุดเด่นที่ดีขึ้นกว่าปีเก่าๆเลยก็คือได้สองเท้ามาเรื่องช่วยเรื่องการจบสกอร์ทั้งสองเท้าให้ดีขึ้น นะครับประมาณนั้นแต่เรื่องความเร็วความคล่องอะไรเลี้ยงบงเลี้ยงบอลก็ยัง ไม่ค่อยดีเหมือนเดิมเนาะเป็นตัวรอจบอย่างเดียวมากกว่าที่จบได้ดีขึ้นประมาณนั้นนะครับแล้วก็ใครชอบ Drogba ก็ ลองไปเล่นกันดูได้นะปีนี้สองเท้าก็จบดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะประมาณนั้นเลยที่เหลือความเร็วคล่องตัวก็ ยังเหมือนเดิม ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวดีๆยกบาร์นะครับผมก็ใครที่ชอบใจการรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิปรีวิวคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.